สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาเดินตลาดถมมืดถมมอนนะคะ เปิดทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์นะคะ แถวแถวหน้าอำเภอนางรองของเรานี้เอง ดิฉันกีตาร์กับน้ำเพชรนะคะ ก็เดินไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร แต่ที่ท้องร้องจอกๆแล้วนะคะ เอาง่ายๆคือเรื่องมากนั่นเอง ยังเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะถึงครึ่งตลาดแล้ว น้ำเพชร ฉันหิวแล้วพาฉันแวะสักร้านหนึ่งเถอะขอร้องขอร้อง กินนี่ไหม กินนู่นไหม ยังเดินต่อเนื่อง เดินไม่รออีก เดินไม่รอดิฉันเลย <laughs> น้ำเพชรหล่อนจะกินอะไรจ้า กีตาร์ฉันว่ากินอันนี้ดีไหม น่าจะชุ่มคอดี กินอะไรเหรอน้ำเพชร นี่มันอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวมองดูก่อน นี่ไง น้ำส้วม กินน้ำแดงแต่กินน้ำส้ม กินน้ำส้มแต่กินน้ำแดง ก็อร่อยสดชื่นดีนะจ๊ะ แต่ในร้านเนี่ยเหมือนตอนที่ฉันตกนรกเลย สีแดงก่อน สวบ กีตาร์เป็นไงบ้าง สดสดซุ่มคอ เผื่อมีคนสนใจจะกินแล้วเป็นบ้าเหมือนเราบ้าง น้ำส้มเขาอร่อยจริงๆนะ ไปร้านต่อไปกันเลย ร้านแรกผ่านไป ร้านต่อไปบรรลัยแน่ ไม่ใช่ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อหาผู้ร่วมชะตากรรมของเราต่อไป พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่ตั้งทุกร้านนะคะ เพราะว่าเรารีบมานะคะ เพราะว่าหิวเหลือเกิน เฮ้ย เหมือนเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารีเนาะนะเพชร ถั่วต้ม อ๋อร้านยำปุ้นอ๋อยังไม่หยุดอ๋อน้ำเพชรทุเรียนไม่ได้ ตังค์ไม่พอละสิ นี่ฉันจะพามากินนี่ กินอะไรน้ำเพชร กินนี่ ฝรั่งเอ้ย ไม่ใช่ ฝรั่งแช่บวย น่าจะแซ่บนะกีตาร์ อ่ะจ่ายไปเลยจ้า ผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวของน้ำเพชรและกีตาร์เอง โอเค จ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะ ชิมเลยไหมชิมเลยไหมอ๋อ หน้าตา ร้านนี้เลยจ้า แม่ค้าใจดีและก็น่ารักด้วย ไม่กลัวพวกเราน่ะ <laughs> แต่ร้านอื่นกลัวไง อ้าวน้องมองพี่ทำไม น้องมองพี่ทำไม ไม่เคยเห็นคนงามนี่ ไม่เคยเห็นคนสวยนี่ เพชรกีตาร์ว่ายังไม่พอ ฉันก็ว่าเหมือนกันแหละกำลังหิวเลย เอาเวลานี้แล้วกันนะ ว้าวปลาหมึก เอาปลาหมึกไข่จ้า เรามากันกี่คน5 คน เอา5 ไม้ไปเลย โอเค ย่างให้ด้วยนะจ๊ะขอร้อนๆร้อนเหมือนหน้าหนูตอนนี้นะคะร้อนเงิน <laughs> ฉันเห็นเด็กว่าน้ำเพชรจัดการเลยไหม จัดการไปเลยกีตาร์โอเค น้องกลัวเราจริงเหรอหน้าตาออกจะดูดี รอฉันรอปลาหมึกอยู่แต่ไม่รู้จะอีกเมื่อไหร่ ปลาหมึกมาแล้วแล้วก็เดินไปกันต่อเลยจ้า คนเริ่มมากันละ เด็กน้อยนักเรียนเลิกโรงเรียน ต่อกันด้วยของทอดเลยจ้าน้องน้ำเพชรเขินไม่ต้องรอกีตาร์เลย ก็ฉันชอบนี่ของทอดเนี่ยมันเป็นของโปรดของฉันเลยกีตาร์ งั้นเลือกเลยจ้ะ ฉันจะขอเอาเยอะๆเลยนะน้ำเพชร เอาอันนี้เอาอันนี้เอาโน้นเอาโน้นแล้วเอานี้เอานี้เอาโน้นเอาโน้นเอานี้ว่าน้องๆข้างหลังเรามองเราใช่ไหม นี่ใช่ไหม ที่มองเรา สงสัยสวยถ้าเราไม่พอนี่มาดู น้องๆโอ้
นี่เหรอนบนภา
นี่เหรอนบนภาฮะไม่ได้ครึ่งจะหรอก <laughs> น้องๆน่ารัก บ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าภพหน้านะ
DJ Beast Remix.